ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูกันว่าทหารพรานค่ายปักธงชัย เวลาออกรบ นั้นมีอาวุธประจำกายอะไรบ้าง ทำไมถึงพวกเขาเหล่านั้นถึงรบชนะ แล้วก็รบเก่งสมกับความที่ว่ากูผู้ชนะ ครับสมัยก่อนบ้านเมืองเราก็ยังไม่เจริญครับภัยคุกคามรอบด้านก็รุนแรงทั้ง ตามตะเข็บในชายแดนแล้วก็ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ทหารพรานสมัยก่อนก็จะเน้นไปทางอาวุธปืนเล็กยาวจากค่ายของจีนหรือรัสเซียนะครับสมัยแรกๆก็จะเป็นปืนไซกาเซ่ เล็กยาวมีสิบนัดยี่สิบนัด พอนั่นๆก็พัฒนาขึ้นมาหน่อย ยุคหลังๆก็ให้ทันข้าศึกเกลือจิ้มเกลือก็ใช้ปืนอาก้า อาก้าก็จะมีสามสิบนัดอาก้าพับฐานแล้วก็ อาร์ พี จี อาร์ พี จี นี่ก็จะมาจาก น่าจะเป็นจีนครับ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดเล็กก็น่าจะมาจาก ค่ายสหรัฐอเมริกา แล้วก็ปืนกลจานปืนกลจานในภาพนี่ก็จะมีร้อยนัด ตัวนี้ก็เหมาะกับ การจรยุทธ์เพราะปืนกลจานนี่ยิงคนเดียวอะไรก็ดีการจรยุทธ์ ซึ่งหน้าอานุภาพการทำลายล้างก็สูง แล้วก็ระเบิดขว้างอาจจะเป็นพวก เอ็ม หกสิบเจ็ด ตามในภาพที่ให้ดูนะเป็น เอ็ม หกสิบเจ็ดแล้วก็เป็นระเบิด เขาเรียกระเบิดของระเบิดขว้างแบบแบบคล้ายๆขวดของประเทศจีนนะเขาให้มาก็แล้วแต่ของร้อยที่เอาขึ้นไปนะ แล้วก็มีล็อกแซก หมวกปีก ผ้าพันคอดำแดงก็สัญลักษณ์นะแล้วก็กระติกน้ำห้าลิตรนะสมัยก่อนไม่มีเข็มขัดสนามนะครับก็ใช้กระติกน้ำนะ ห้าลิตรขึ้นไปบางคนก็กระมังตามในรูป ครับแล้วถ้าถ้าเกิดว่า รบที่กับนั้นๆเนี่ยก็จะมีคอหกสิบคอขนาดเล็กนะติดไปนะ นี่คือทหารพรานค่ายปักธงชัยครับอาวุธที่ติดตัว ไม่มีหมวกเหล็กครับไม่มีเสื้อเกราะกันกระสุนเหมือนสมัยนี้นะสมัยก่อนใช้ตัวกันกระสุนจริงๆกับเครื่องรางของขลังที่พกไปเนี่ยแค่นั้นเอง แล้วก็รบชนะมาตลอดนะครับไม่ได้มีพิธีรีตองรองเท้าคอมแบทก็ไม่ค่อยใส่นะใส่นันยาง มาโฆษณาซะเลยครับนันยางแล้วก็ถุงเท้าฟุตบอลนั่นแหละก็ออกรบได้เลย ทหารพรานค่ายปักธงชัยครับนี่เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดี